เต้นอะไร
ตึบ
กดมามูมู
โมมา หุย
เหลือนึกว่าจะโชว์ลีซิน
เสร็จวะ
โอ้โหเซตว่ะ
เซต
เราไม่มีข้อมูลเข้าไงทีมนี้
อืม อืม
เขาส่องประวัติ
พี่ต้องหยิบบัมนะ
เขาเห็นศิลปินแล้วแน่เลย
มีเซตมาพี่ต้องหยิบบัม
ทำไมหยิบบอมอ่ะ
อืม
หรือว่าพี่
ไม่หยิบวอล
เอาวัวมาดีกว่านะพี่
จะหยิบวัวดีกว่าพี่
วัวดีกว่า
เอาวอลมาสตันเซตอ่ะเออ
เอสเรียวเอสเรียว เอสเรียวเอสเรียว
กากัดอ่ะ โห
ลีซินว่ะ
ว้าว
แม่งเอ้ย
ลีซิน
เดี๋ยวถ้าแม่งหยิบบิดแข้งมาจะเป็นอะไรที่ชิบหายการป่ามากเลยอะจริง
เฮ้ยแต่
ผมเอาอะไร
อืม
โอ้ผมเอานี่ก็ได้
ๆเออโอลาฟ
ไม่ไงถ้า
ไม่อยากได้กากัดมากเลยว่ะเสียดาย
เจอกากัสนะ
อืม
ถ้าเป็นมอ
ไหวไหว
ว่าจะเอาอะไรตัว
ไฟแบบนี้ไหวไหม
ไหว
อื่นก็โดนเหมือนเดิม
เออตัวอื่นไม่ไหวตัวอื่นไม่ไหวมีแต่โอลาฟอะที่ไหวแล้ว
ตัวอื่นก็โดน
ใช่มีแต่โอลาฟอะที่ไหว
ใช่ตัวอื่นก็โดนเหมือนเดิม
นามิว่ะ
เฮ้ย นามิวะ
ทีมไฟเราน่าจะได้อยู่
ทีมไฟท์เราชนะอยู่
ทีม เฮ้ยแต่
มีฟิตอ่ะ เรามีฟิตแล้วก็มีเรา
มัน
skill AOE สี่คนเลยนะ
ทำไมแทนที่มันจะเอาเซราฟีนมาแทนนามินามิมัน
ไหวอยู่แล้ว
มันอาจจะไม่มีก็ได้เว้ย
อืมก็ใช่
เออ
บางทีนามิเนี่ยมันอาจจะสุ่มตัวได้ก็ได้ใครจะไปรู้
ส่งตัวได้
เฮ้ย เพตาคิวว่ะกิฟเราต้องโชว์แล้วล่ะ
ไม่เอาไม่เอาเอานี่
เอ้ยเอาดิกิฟเพตาคิวว่ะ
เฮ้ย
มันเล่นไม่คล่องจริงๆ
เอ้ยจริงเหรอ
เฮ้ย
จริงเหรอ
ใช่
เออเออ
เราซื้อ skin บ้างดีกว่าเห็น
มันเล่นไม่คล่อง
เขาซื้อแล้วเราซื้อบ้างดีกว่า
เออเดี๋ยวต้องเติมซื้ออามูมูแล้วแหละแหมมันดันเรามาถึง
เนี่ย
diamond ได้ขนาดนี้แล้วไม่ได้ซื้อให้มันสักทีหนึ่ง
ไม่เป็นไรเรามีสามตา
อย่าซื้อเลยซื้อมูมูร่างเกาะนั่นก็เหมือนหัวอะไรไม่รู้
อืม
หัวมันสายไปสายมา
นี่ไงชาว ชาวไวกิ้งไงเหมือนโอลาฟไง
ทำไมมันหยิบไอ้นี่มาไม่เอาอีกไนมาวะไม่เอาอีกไนฮิวมาเรา
ครอบครัวกัน
ใคร
มูมูมันแบบไม่มี skin ที่มันสวยๆเลยอะแบบเท่ๆอะ
อืม
มีแค่ไอ้ร่างเกาะนั่นร่างเดียวเองโคตรเสียดายเลย
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมออกตัดฮิวไม่ให้ไม่ต้องออกหรอกอีไหนอะ เอา save save มาดีกว่า
เฮ้ย
ยังไงยังไงผมบวก
อวยพรหน่อยพรุ่งนี้วันเกิดแล้ว
ยังไง เฮ้ยแข่งให้ชนะนะครับคำอวยพร
ปวดหัวเลยกับครับอวยพร
ได้เลดวะนะ
เออเนาะ
ถ้าคุณชนะได้ทุกรอบอ่ะคุณรอบสุดท้ายผมให้คุณเล่นลีซินเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณเล่นแล้วชนะ
ไม่เล่น
ผมจะได้เลดวะนะไม่ต้องมานะ
อ่า
ขอคนเดียวเลย
มันอยู่
เฮ้ยเฮ้ยบู
ลีซิน
เฮ้ยลี
บู
เข้าบู
มาบู
โอ้
ไม่
ตบ
ยเหี้ย
มันไม่เอาหรอกมันมาวอด
ทัน
ถอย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 
เฮ้ยมันมาเอา
ทันไป
ถอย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 
ไปไปเอาบูทันทันทันไปเอาไปได้
บวอด
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปได้
ไปได้ไหม
ไปได้ไปได้ไปได้ไฟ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 ได้
จะไฟเหรอ กันต้องไปปะ
ไฟมามา
มันเอาไหมมันเอา
มามามา
มันเอามันเอา
ไป
มามามา
โอ้ยเยอะมากเลย สวย first blood
ลีซินตายลีซินตายเออ
สวย
ฮิวยังมีฮิวยังมีฮิวยัง
ถอยถอยถอย
ถอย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 เลย
ถอยเลยถอยเลย
ถอยถอยได้แล้วถอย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 
ถอยเลยถอยเลยการ เฮ้ยการได้บูมาด้วยดีจังเลยสวย ผมได้ first ด้วยโคตรดีเลย
อุตส่าห์อีกไนท์โอ้แย่ว่ะ
โอ้ย first ADC ดีดีกว่าไหม เฮ้ยถือว่ามันคิดผิดมากเลยนะเนี่ย ดีว่ะ
มันได้เรา มันไม่สแกนไม่สแกนหวาดคืออะไรวะ
เออ ไม่สแกนมันมามันนะ
ว่าแต่ถ้าเมื่อกี้มันได้ โอ้มันก็เกือบได้อยู่นะ
มันไม่ได้มันสมัยใช่มันสมัยเร็วไป
มันสมัยเร็วไปเมื่อกี้
เอ้ยมันฟาร์มบูก่อน
แต่
ไปเอานั่นก้อนหนึ่งไปเดี๋ยวเอาให้
เซตหายว่ะ
มันฟาร์มบูก่อนนะลีซินอ่ะ
โอเครู้แล้ว
โอเค ไม่หวาดไม่เวทอะขี้เกียจ
เฮ้ย
ไม่ตายพี่ระเบียบมันไม่มีใครสาไม่ตามไม่เป็นไร
แน่ใจว่าน่าเกลียด
อะไรน่าเกลียดวะงง
การบอกว่าไม่เวทน่าเกลียด
อย่า
แต่ไอที่เคยทำมาเนี่ย
อย่าไปเบสอย่าไปเบสขอร้องเกมดีแล้ว <laughs> อันนี้คือดีแล้วเนี่ย
ก็ไม่เวทไง ก็ไม่เวทไง ก็คือถ้าเวทอะมันน่าเกลียด
ฟิต ฟิตฟิตฟิต
อ๋อ
ลีมัน
เออ
เข้าบูนะระวังแหลมแล้ว
โอ้โห
อ่าฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันเอาปู
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่อยู่ไม่อยู่
ไปอยู่เอาได้เปิดได้เปิดได้
มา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 
เฮ้ยเฮ้ยสวย
ผมโดนกากัด
สวยสวยสวยได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไร
ไม่มีแฟดด้วย สวย
โอเค คุมละถอยถอยถอย
โดนตีหัว
แต่
ถอยเลยถอยเลย
สักที
เราได้เราไม่ได้ปูไม่เป็นไร
เอาปูมาแลกคิว คุ้มตรงไหนวะเนี่ยเฮ้ย
ดูอยู่ไลท์จามหัว
การ วิ่งไปปูบนเลยกัน
เออคุมปูบนให้ได้
กำลังวิ่งไปอยู่
เกมนี้แข่งกี่รอบเนี่ย
สามรอบ
รอบเดียว
รอบเดียว
สามรอบสามรอบสามรอบรอบเดียวที่ไหนสามรอบ
เบส เอ้าสามเหรอ
อืม
เบสออฟที
มันมีหลายรายการเรามีสองรายการ
เขาผ่านรอบ เขาผ่านรอบแรกมาได้ไงวะเนี่ย
เขาไม่ได้แข่ง
อ๋อโอเค
ไทยสามาแล้ว
เซตเดินลงนะ
โอเค
เซ็ตลงล่างเซ็ตลงล่าง
โอเคโอเค
โอ้เมื่อกี้ผมพลาดมาโดนกากัดว่า
พี่ปอนมีบอร์ดไหมโอเคเซตเข้าไปเข้าแรงไปแล้ว
ไม่น่าแลก
ไม่มีโซนลึกไปแล้วโซนลึกไปหมดแล้ว
นี่ก็ skill ใส่กูจังเลย
ฟิตเล่นหน่อยเลยล่างกำลังจะไปแก๊ง
โอเคโอเค กำลังฟีดอยู่
ฟีดให้มันอยู่สูงสักนิดนึงอ่ะการจะเข้าด้านหญ้าด้านหลังเลยอ่ะ
เอ้าเอ้าพี่ปอนบอกว่าฟีดไม่ใช่เหรอ <laughs> บวกซะละ
<laughs>
จังหวะมันได้ต้อง trade ต้อง trade จังหวะมันได้ต้อง trade
เออจังหวะได้จังหวะได้
มันไม่เข้าหรอกถ้าแกอะมันจะฟรีเลยแล้วเอ้ยเซตมา
เซตมาเซตมา
ไป
โอเคโอเคมันเสียหมดเลยไม่เป็นไร
ไปกันไปกันไป
ulti เซต ulti แล้วเซต ulti แล้ว
เซนติดแล้วเซนติดแล้ว
ลีน่าจะอยู่นะลีน่าจะอยู่
มันหวาดมันหวาดมันหวาดพี่ปอนพี่ปอนหวาดตรงนี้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 
รู้แล้วรู้แล้วเช็คอยู่เช็คอยู่เฮ้ย
ตรง
ดีแล้วพี่
แฟด
นี้
ลีมานี่
แฟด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 
ลีอยู่บนลีอยู่บน
ใครแฟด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 
แฟดแฟด เซตเซต
โอเคโอเค
เซตเซต
ลีลีอยู่บน
รีอยู่บน ต้องทำอะไรแล้วรีอยู่บนอ่ะ
มังกร มังกร
เฮ้ยแต่
40 วิอ่ะ
การถอยเลยการถอยผมจะกลับบ้านแล้วถอยเลย
ตรงนี้มีเบอร์รี่ตรงนี้มีเบอร์รี่
ไม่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 เราจะออกของก่อนกลับไปออกของก่อนใจเย็น
กลับบ้านก่อนทุกคนเลย
แค่บอก ว่ามีเบอร์รี่เฉยๆใจเย็น
30 วิ
โอเคโอเค เดี๋ยว ทางเสร็จกลับบ้านละ
30วิ
มันมาแก๊งบนสองรอบเลยนะ
จิ๊บจิ๊บ จิ๊บ play safe play safe
จริงเหรอ
ดีแล้วดีแล้ว ดีแล้ว
ดีแล้วมังกรมันจะได้เสีย
ล่างจะได้
พี่ขึ้นสแกนมานะพี่ขึ้นสแกนมาพี่ขึ้น
ล่างจะได้สบายสบาย
ได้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 
สแกนมา
เซตแม่งดุดัน
เอ้ามันหวาด
อะไรนะ
มันหวาดตรงนี้
อ่ะมันขึ้นมาบอร์ดเลยเหรอหรือว่ามันบอร์ดจากด้าน
ไม่รู้มันหวาดตรงไหนอะ
ล่าง เฮ้ยดีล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 ีอติโดน
เอ้ยลีซินอยู่นี่
ตามอยู่ตามอยู่
เอาลีเออ
เอ้าเอ้ยเอ้ยเปิดได้อุ้ยพี่บอลสวย
อ่ะ
สวย
ไฟเลยไฟเลย
เข้ามา โอ้โห สวย
ได้ไหม หมดไหม
ได้ หมด
หมดแล้วเอามังกรมังกรไม่ต้องตามไม่ต้องตามเลือดมันเต็ม
มังกรมังกรมังกร
ฟิตถอยเลยฟิต
เอ้ยผมจะไปบอร์ดซ้ำทำไมวะเนี่ย
ใครเลือดโลถอยให้หมดเลยตอนเนี้ย
เซตจะไม่มีเซตน่าจะมี ulti แล้วนะตอนนี้เซตมี
เซตมัน
ulti แล้ว
อืม
แต่เซตมันไม่มาหรอก
แต่เซตมันไม่สนเซตมันไม่สน
ไม่เป็นไร มันมาก็โดนพี่บอล
มันมามัน
stun อะ
มาก็โดนตาย
สวย โอเค
เคลียร์ wave เคลียร์ wave เดี๋ยว swap
นี่ทีมนี้คือเราเคยแพ้ใช่ไหม
ยัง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 
สวาบเลย
ไม่เคยซ้อมไม่เคยซ้อมไม่เคยซ้อม
เราเคยแพ้ทีมนี้ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
อ๋อ นึกว่าเราเคยแพ้ทีมนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ทีมสามทุ่มครึ่ง ทีมที่เราเคยแพ้
ทีมเด็กน้อยอันเนี้ย
จะบอกว่าถ้าเราเคยแพ้ทีมนี้แสดงว่าเราพัฒนามาไกลเกินไปแล้ว
ไก่เคืน
เออจริง
สวาบเลยสวาบเลยสวาบเลยเร็วสวาบเลยเร็ว
โอเคโอเค เอ้ยขอเว็บนี้ก่อน
ไม่มันไม่ใช่อะไรดิมันต้องถามว่าเราแพ้ไปได้ยังไงมากกว่า
พี่โยกแล้วนะ
โอเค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 
ยืนเรียนดีๆนะคนเดียวอ่ะ
เอาบนแก๊งได้ปะ
โอเคโอเค
40วิ
บนแก๊ง แก๊งบนได้ปะ
มัน วอร์ดมันวอร์ด
การไม่มีอันติอ่ะไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ไม่เอาในป้อมนะ
ไม่เอาในป้อมนะขอร้องกำลังกลับกำลังกลับ
ไม่เป็นไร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 ออกได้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 ใจเย็นโอ้ย
กิฟกิฟกิฟ กิฟกิฟกิฟรีบมากิฟรีบ
เออ
ได้เอาละ
กิฟรีบ
มันผลักออก
เซตหาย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 จิ๊บจิ๊บจิ๊บลงล่างเลย
มาล่าง กิฟรีบมาล่างกิฟรีบมาล่างเร็วคลิปมันจะเข้า
เดี๋ยวป้อมแตกเดี๋ยวป้อมแตก
ขอบคุณกากัสที่กรุณาคุณนะครับเมื่อกี้
ทันไหม
เฮ้ยเลสทุกคนเลส
เอาเลสก่อนเลย
เล
เอาเลยเอาเลย
เอาไหมเอาไหม
เอาเลย
เออเอาได้เหรอ
มามามาปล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 ารอด้วยปลาปลา
เอ้ยรีรีรีมารีมารีมาหลังรีไปหลัง
รู้แล้วเข้ามาเข้ามาเข้ามา
เอา
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เข้ามาดิ
ลีเลยเอาลีเอาลีอ่ะเอาลีอ่ะ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ขอ
ใครสาได้ปะนะรู้สึก
เอา
โอ้โห
โอ้ยมันโถมมาเลยอะ
ได้ได้ได้ไม่เป็นไร
กากัดตายกากัดตาย
เอ้ยใครสาโดน
สวยสวย
การอย่าตายนะการเดี๋ยวไม่มีคนเอาวารอน
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ไม่คนเอาลีฟอ่ะเอาลีฟเลยไปเอาลีฟเลยไปเอาลีฟเลย
รีบไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวยเอารีบเลยเอารีบเลยเอารีบเลยรีชินมาเดี๋ยวกันรีชินสักคนหนึ่ง
ลงไปตีบอร์ดลงไปเคลียร์ลง
พี่ปอนพี่ปอนพี่ปอนกันรีซินพี่ปอนกันรี
กำลัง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 
ไปเคลียร์บอร์ดลงไปเคลียร์บอร์ดลงไปเคลียร์บอร์ด
ตีวอดตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่พี่ปอนรีชินกันรีชินหน่อยเดี๋ยวผมจะอันนั้นไป
รู้แล้วรู้แล้ว
ไอ้เคียส่งหนึ่งวิหนึ่งวิหนึ่งวิ การล่างออกมา ล่างออกมาก่อนเดี๋ยวรีชินมันอันนั้นได้ออกมาก่อน เออออกไป
ไม่เป็นไรทัน
กันให้อยู่กันให้อยู่ไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีพี่
โอเคโอเค
ไปไปฟรีไปฟรีไปกันให้อยู่
ปอนอ่ะ
เฮ้ยเซตเซตไปเซตไปจิ๊บจิ๊บเซต
ตัดมันอยู่ล่าง
เซตไปเซตไป
ไปเซต
เก็บเก็บเก็บถอยเก็บถอย
เซตไป
พี่ปอนจะยุ่งกับ
โอเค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 
ทันอยู่ทันอยู่
โอเค
เวฟลึกนะเอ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 
โอ้โหล่างเทียบเลย
อะไร
บีบีบีเวฟลึกโยกเลยโยกเลยเวฟลึกโยกเลยโยกเลยโยกกลับมา
ไม่
กลับเลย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 
เว็บมันเพิ่ง ไม่เป็นนึงขอแบบนี้ก่อนมันเพิ่งเข้า
กลับเลยกลับเลย
มันได้รถถังด้วยขอแป๊บ เซตอยู่ล่างไม่เป็นไรเอ้ยเซตอยู่กลาง
พี่ปอนยืนไว้นะผมวิ่งบนละ
งั้นการเก็บเลนไว้ให้ AD นะ
อะไรนะ
เก็บเลนไว้ให้ AD นะงั้นอะ
เฮ้ย
เฮ้ยการ
เฮ้ยเดี๋ยว
การคนเดียวไม่
การ
ซ้อนหน่อยซ้อนหน่อย
เอาการ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มันไม่
ซ้อนหน่อยซ้อนหน่อย
ไม่เอาแค่ปูไม่เอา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 
เอามันไม่เอา มันไม่เอามันไม่เอา
ตีบอร์ดไม่ทัน
การตั้งใจจะเอาแค่ปูไม่เข้าไม่เข้า
ใครสาลงไปแล้ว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 
โอ้ยเฮียติโอ้โหอันติวะ
ไอบีมาเอา
มีคนพูดว่าอันติว่าวด้วยแหละได้ยินแบบ
กดผิด
มา
กดปุ่มผิดไปกดอันติเฉยเลยแต่โดนใครสะเมื่อกี้ อันติโดนใครสะพี่ปอนใจเย็นป้อมป้อมป้อมพี่ปอนป้อมป้อมป้อมพี่ปอนไปไหนป้อมโดนตี
มังกร50วิอ่ะน่าจะทัน
โอ้โหป้อมรถครึ่งหลอดเลย
เองโยก ถ้าเองโยกมาตั้งนานนะเราจะ
ตีป้อมก่อนนะป้อมอ่ะ
แล้วพี่จะออกไปทำไมพี่ก็จะกันป้อมก่อนไม่ได้เหรอ
ได้เปรียบกว่านี้เลย
ตีป้อมตีป้อมตีป้อม
มันไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยมาช่วยตรงนี้หน่อย
ป้อมล่างเอาให้ได้
เฮ้ยมันกลับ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 
เอ้ยเฮ้ยมากลับบ้าน
มันกลับบ้านมันกลับบ้าน
เอาได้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 ไม่ได้ได้คา
ดักลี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 
ใจเย็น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 
สาก่อน
มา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 ได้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 
ใจเย็น
ต้องได้ต้องได้ต้องได้เราต้องได้
นั่นน่ะได้เลย
ตัดหน้าแล้ว
แล้ว
อ๋อแฟด
ได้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 
ถ้าไม่ได้ก็
อุ้ย
เอ้ยถ้าไม่ได้ก็ถอยเว้ย
ได้ได้
โห
ล็อกเก็ตให้แล้ว
สวย
ฮิวให้อีก
สวย กับเอ้ยขอเอ้ยไม่เป็นไร
สวย เอาไม่เอาเหรอ
ไม่ตายไม่ตาย
มังกรมังกรมังกร
5 วิมังกรเกิด
โอ้โหเลือด
ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรกลับมาเอา object
เทเลเทเลเทเลเทเช็คเทเลหน่อย
เลือดน้อยมากขอกลับมาผมขอกลับนะ
เช็คเทเล
ได้อยู่พี่ได้อยู่พี่
อ่ามีมาพี่
เอ้ยขอเดี๋ยว
ผม
ลงเลย
ขอ skill ขอ
ตีป้อมบนแตก
skill ให้ skill ให้
ลงมาเลยลงมาเลยจิ๊
เอาป้อมบนไปเลยเอาป้อม
ไม่ได้
บจิ๊บจิ๊บ
บนไปเลยเอาป้อมบนไปเลย
ลงไม่ได้อย่าให้ผมลงไงเดี๋ยวมันมา
ไม่พี่
เดี๋ยวผม skill ให้
พี่กลัวอะไรมันตายสองตัว
สวย กลับนะ
ถอยเลย
ผมเอาป้อมบนได้
อ๋อหาย กันกลับบ้านก่อนนะ
โอเคโอเคพี่ก็กลับ
โอ้เกือบตายดีเนี่ยสอนยาช่วยชีวิต
เอเลพร้อม
โอเค เกมไวเลยไหม
ได้สะท้อนแล้วนะ
บอลลอนจบ
กายพร้อมใจพร้อมเราทำไม่ได้
เอ้ยเดี๋ยวมี
ออกกลางไว้เตรียมบาลอนอ่ะออกกลางไว้
เอ้ยเซตหิวป้อมเซตหิวป้อม what the fuck ไอ้เหี้ยไป
ไปได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยมันหิวป้อมกัน what the fuck
ไปไหมไปไหม
เอา
เอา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 
ไปไหม
เฮ้ยกากัดแฟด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 
เอา สวยไอ้เหี้ยมันหิวป้อมอ่ะมันหิวป้อมอ่ะ
อะไรวะ
what the fuck
เฮ้ย
ป้อมเลือดเหลือร้อย
มันหิวป้อมเดี๋ยวเราต้องหิวคิวบ้างเลย
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
5 วิ5วิ
การไม่เอาการ
รอรถถังรอรถถังรอรถถังรอ
ไม่เอาในป้อมไม่เอาในป้อม
มาเอา
รถถัง
ไป
เลสมาเอาเลสมันเอาเลสมัน
เอาเลสก่อนไปเอาเลสก่อน
ไปเวทไปเวท
ดักดักดัก
บี
ไปเวทไปเวท
เลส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 
ดักได้ดักได้ดักได้ ไปอยู่ โอ้โหพี่ปอนเดินมุมนั้นมันก็เห็นหมดแล้วดิ เฮ้ยสวย สวย
ปะ
บาลอน
ป้อม
บาลอน
บาลอน
ป้อมป้อม
บาลอนเกิดละ
บาลอน บาลอนบาลอน
เอ้ยเอากลางเอาเออใช่เอาบอลลอนเลยรีชินตาย
บาลอน
บาลอนเลยไปบาลอนเลย
รีชินตายพี่การรอตรงนั้นแหละไอ้ยผุยพี่พอรอตรงนั้นแหละพี่ปอนขึ้นไปขึ้นไปกันไหม
มาเคลียร์กลางมาเคลียร์กลางหน่อยดิ
เออพี่ปอนไปเคลียร์กลางก็ได้ไม่เป็นไร
ออกเลยกิฟ
พี่กรณ์บอกให้ใครไม่เคลียร์ไม่เคลียร์ ให้ซับมาเคลียร์
โอ้โหกระซับก็มีแบบมีสตันไหมล่ะเฮ้ย
เดี๋ยวผมทำล่างนะผมจะไปทำล่างนะ
เช็ค tele ด้วยจิ๊บแจ้ง
โอเค
tele ด้วย จิ๊บ
มีพี่ยังไม่ได้เทเลย
โอเคโอเค
การกำลังไปตีปูล่าง
ดันกลางดันบนอ่ะเดี๋ยวผมดันล่างเอง
ผมขอฟาร์มแป๊บหนึ่งนะ
ล่างโดนปูตีไปแล้วมันมีวาด ดีอยู่กลางนามิอยู่ล่าง
โอเค ไปตีเลสอยู่นะใจเย็น
นามิหายแล้วนะเมื่อกี้นามิอยู่ป่าบู
18 นาทีแล้วรีบเลย
เอากลางเอาป้อมก่อน
ดันกลางเลยดันกลางเลย
เช็ค ulti เช็ค ulti
ดันกลางดันกลางดันกลาง
เอ้ยไอ้นายเปิดแล้วอ่ะ
อ๋อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้สวยถอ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 ย
ไม่เป็นไร
ไปแล้ว
ผมไม่บอกต่อนะไม่บอกต่อผมกลับบ้าน
ไม่ได้ นายกับรีเลือด
ไม่มีเบอร์รี่มีเบอร์รี่
โอเคโอเคเอาเบอร์รี่มาเอาเบอร์รี่มา
ไฟต่อเลยไฟต่อเลยทั้งนั้นการเมีย
ไม่อยู่ไม่อยู่
มี
นตีใช่ไหม
ไม่อยู่ไม่อยู่
ไอบีรีบมาดิ
ใจเย็น
ไฟเลย
เร็วๆ
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
ไฟเลยผมล่อล่างอยู่ตีป้อมกลางไปตีป้อมกลางไป
ตีป้อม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 กลางหน่อยตีป้อมกลางหน่อย
พี่ปอนพี่ปอนพี่ปอน
ลากไปเยอะลากไปเยอะลากไปเยอะ
กลางไปตีป้อมกลางไป
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
ดูแล้วพี่โซนให้อยู่
พี่ปอนกลับเลยพี่
เก็บถอยเลย
รอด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 ป้อมกลางป้อมกลางป้อมกลางโยกไปโยกมาอยู่นี่แหละ
ปอนกลับเลย เฮ้ยถ้ามันเข้าทางแคบนี่ถ้ามันเข้าทางแคบกันบวกเลยนะ
เองจะให้พี่กลับทำไม
บอกเลยถ้ามัน
โอเค
มันแฟดละ
เฮ้ย
ใครจะใครจะ
มันแฟดละ
เฮ้ย
ใครสาเฮา
สตันมันจะเอ้ยสโลมันหน่อย
ตีป้อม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  เฮ้ยการ
โอ้โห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 
เอ้ยพี่ปอนถอยมา
เออ
ใครสะ
มีฮิวอยู่
ปิดปิดปิด
อย่าเบอร์รี่ผม
อย่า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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่เอาหรอกรู้แล้ว
ป้อมกลางป้อมกลาง
เอาเหี้ยแม่ง
อะไรอะอะไรของมึงเนี่ยเซต
เซ็ต
มันอันติ
กูสาเข้ามึงเสือกไปเข้าเขา
<laughs> มันอันติแต่ผมละไม่เป็นไร
โอ้ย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 โอ้
ตีป้อมตีป้อม
ตีป้อมอยู่ตีป้อมอยู่ ป้อมแตกแล้ว สวย
พี่โลหนัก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 
กลับได้นะ กลับได้
เฮ้เฮ้เฮ้
ก็กลับนะ
สวย
เราได้ป้อมอีกนะมันตายสามตัว
เอา
เดี๋ยวป้อมตีป้อมโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย
นามิได้เอานามิได้
เจ็บ
ฟิตแรกฟิตแรก
ไม่เชื่อตายก็ได้ ตายก็ได้
ไปดิพี่บอล
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไม่ทันไม่ทันแล้วพี่
อุ้ย
เอา
ไม่ทันละ
โอ้โห skill cooldown
ตายหมด
ไอ้เชี่ยเอดีโยนว่ะ
เอดีโยนเอดีโยน
skill จี skill cooldown อ่ะทีเดียวเอง โอ้
10 วิมังกรเกิดวิ่งมังกร
มังกรมังกร
พี่ปอนรู้ไหมทำไมพี่ถึงตายเมื่อกี้เอดีโยนอ่ะจังหวะสุดท้ายอ่ะ
ด้วยมังกรน้ำ
โยนตรงไหนวะกูโยนตรงไหนวะ กูตีอยู่ไหมนะไอ้เหี้ยมัน skill หนึ่งโดนนะแม่งเอ้ย
จิ๊บ ไปคุมปูบาลอนด้วยจิ๊บไปคุมปูบาลอนก่อนค่อยกลับ
โอเคพี่
รีมารีมาการรอนะรีมาแล้วรีมาเซตมา
เอ้ยเอ้ยเอ้ยกิฟไม่มันจะเอามังกรมัน
รีบมารีบมารีบ
ไม่
จะมาเอามังกร
มากิฟกิฟกิฟมานี่
มีเทเล
มันจะ
ก่อนกิฟมานี่ก่อน
มีเท
โอเคโอ
มีเทเล
กิฟมานี่ก่อน
เคโอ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 เค
มีเทเลมีเทเล
เทเล
โอเคโอเคโอเครีบรีบหน่อยรีบหน่อยมันเปิดมังกรแล้ว
เดินอยู่เดินอยู่
เท
เทเลกิอุ้ยไม่ทันแล้วอ่ะทันเปล่า
ปิดปูแล้วเอาเทเลย
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยเข้าดิ
ไปได้นะไปได้ไปได้
สวย
สวย
เอ้ยสวย
อติเข้าไปแล้วอติเข้าไปแล้วอติเข้าไปแล้วสวยโดนหมด แฟนเข้าไปแล้วจังหวะนี้ต้องเอาให้ได้สวยจบเลย
หมด
หมด
จบล่างจบล่างจบล่างเอ้ยไปดันสองเลน
บาลอน
เกมเอ็นเกมเอ็น
สองเลนดันสองเลนดันสองเลนไปเลย
สองเลนสองเลน
ทำไมกูไม่ได้ใครสาบวะ
ใช่ใช่ครับ
พี่ผลักออกพี่ผลักออกพี่ผลักออก
นี่ไงรู้สาเหตุแล้วใช่ไหมว่าพี่เขาผลักออก
แต่ผมก็อันติเข้าไปโดนมันพอดีอะ
ไม่ พี่จะชนไปทุบนั่นแหละแต่แบบระยะมันไม่ให้
อ๋อ
พี่ปอนเอาจริงดิ
รู้แล้ว ไม่ก็แทงให้คลิปไปเฉย
จบได้จบได้จบได้
จบได้จบได้เอ้ยมันเอ้ยไม่ทันเหรอวะ
นี่พี่ปอนต้องมาแทงให้คลิปใหญ่ด้วยเนี่ย
ไม่อยากฝืนอย่าฝืนอย่าฝืนอย่าเกิดแล้วอย่าฝืนอย่าฝืนเอาสองป้อมเอาสองป้อมกลับมา
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน ไปบอลลอนไปบอลลอนไปบอลลอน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 
กลับบอลลอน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 
การยังไม่มีอันตีอะกลับเลย
ได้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 เรา
35 วิอ่ะ
โอ้โห
อุ้ยสามทันทันทันสายมาพี่ทัน
ตัดแดงตัดแดงตัดแดง
ดักดักดักถ้างั้นเราดักดีกว่า เราดักตรงนั้น
เอาจริงไหมตั้งแต่เล่นกับตี้
หลัง
เอาเลสก่อนเอาเลสก่อน
นี่มาป่าผมไม่เคยเสิร์ฟกูให้ผมเลย
เราดักตรงนี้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 ดักตรงนี้ตรงดีกว่า
เอาเลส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 
ไม่ไม่ไม่อย่าพึ่งพี่ปอนไม่เอาไม่เอาเลสดักก่อนอย่าพึ่ง
ไอบี
โอ้โหเร็ว
มา มึงมา skill เดียวเนี่ยมาเร็วๆ
เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมา
ไปเลยไปเลยดัดไปเลยไปเลยลีซินอ่ะ
ปิดลีซินปิดลีซินปิดลีซิน มันเตะแล้วมันเตะแล้วลีซินเตะ
รีเตะแล้วรีเตะแล้วปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ไอ้เหี้ยตรงกูตรงกู ฮัลโหล
รู้แล้วมา
ไปดิ
เนี่ยถ้าเนี่ยโอ้โหนี่ถ้าเกิดว่าเราดักเมื่อกี้เราได้สามตัวเลยอะบอกแล้วไม่ดัก
แล้วไปดิ
เฮ้ยนั่นโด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 น
ตรงนี้อะ คือเราจะทำอะไรคือต้องเอาสักอย่างหนึ่งอะไม่ใช่ไป อะไรหลายอย่าง
เรียบร้อยป่ะ บอลลอน
บาลอน
จบเลยก็ได้เนี่ย
บอลลอน
จบได้จบได้จบได้5-2
ถ้า
จบไม่ได้
5 ต่อ
เอาชัวร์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 มา
จบไม่ได้จบไม่ได้จบไม่ได้
เอ้ย
เอาบาลอน
บาลอนบาลอนบาลอน
ไปงั้นไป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 
จบไม่ได้จริงอะ
เดี๋ยวมันเคลียร์ wave เอา
จบให้แบบสวย
เฮ้ยแต่
เดี๋ยวมันเคลียร์ ก็เอาบอลลอนก่อนไงยังไงมันก็จบเหมือนกันแหละนะ
ไม่ได้จริง ไม่ ถ้าเกิดว่าเอาบอลลอนมันก็เกิดพอดีอะมันจะเป็นไฟ5-5นะ
เออมันก็จบ
เออ
ๆก็
พอดีแหละนะ
ไปแต่ว่า
ดีก็จะได้สนุกสนุกเออ
เออ เออเออเออ
จะได้เอา pentakill เนี่ยโอ้
จะได้เอา pentakill สักรอบสองรอบ
จบแบบนั้นมันก็จบเหมือนกันเลยนะ
เข้าใจไหม
โอเคโอเคกลับบ้านแบบ
60วิ 60วิ
เอาของ
ไม่เราจบก็มันจบอ่ะ
เยอะ
เออ
เออ
เออ ว่าไป25-6
เออ ง่ายจังเลยนะ
ถ้ามันพลิกไฟ 25-6ได้ก็นะ
เลิกเล่นเถอะ
แล้วก็เล่น
อย่าไปออมมือดิโอ้บ้าบอลลอนจะหมดแล้วเนี่ยเอ้ยยัง
สามทุ่ม เฮ้ยออก damage ด้วยขายของเวทออก
เพิ่งมาได้
damage ด้วย
ไอ้เหี้ยคือกูด่าทีนึงไหม
ไฟพลิกแบบแทบจะทันทีเลยอ่ะ
ไปทำบนไปทำบนไปทำบนดีกว่าเอ้ยการลึกแล้ว
ไปไปได้เลยการ
โอ้โหการ
การลึกลึกลึก
ได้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 
เออ ได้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 สวยสองตัวเลย
ได้ได้ มันจบแล้ว
จบแล้ว
เนี่ยไฟ2-5แล้วนะ
เรียบร้อย
เออมันจบแล้ว
โอลาฟ สวยสวย
ตายเกิด
triple kill แล้วขออีกทีนึงดิ โหไม่ได้วะ
เยี่ยม เรียบร้อย
จบแล้ว
จบแต่
อย่าพึ่งอย่าพึ่งออกไปออกไปอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไม่เอาเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนปรับแพ้หรอกเฮ้ย
ปรับแพ้อะไรวะโอ้
โอ้
โอ
สวย้สวยสวยสวย
สวยสวยสวย
น้ำใจนักกีฬารู้จักบ้าง GG Easy
เออ
ว้าวสุดยอด
แคปหน้าจอแปะ
มาแล้วพูดใหม่กูเก GGWP
ทำไมไม่ให้ผมลงรายการแบบนี้บ้างไงโอ้โหเจออะไรก็ไม่รู้เนี่ย